สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Sexducation YouTube นะคะ วันนี้คุณแม่มาในธีมชุดคริสต์มาส ความจริงมาฉลองกับเพื่อนที่โรงแรมนะคะ ก็เลยคิดว่าเออ มาถ่ายคลิปด้วย เพราะว่าเป็นเป็นคลิปที่แบบว่าเหมาะสมกับชื่อเรื่องก็คือ นัดคนไปตะลุมบุมบุมแล้วไม่ตรงปกเราจะทำยังไงดี อันนี้คือความจริงอ่ะมันเป็นปัญหาที่เคยมีลูกสาวแล้วก็ลูกชายอ่ะ direct ไอ จี เข้ามาถามว่าแบบเออเจอสถานการณ์อย่างนี้หนูต้องทำยังไงดีคะ หรือว่าผมจะต้องแบบไปต่ออะไรยังไงทางไหนดี วันนี้นะคะ คุณแม่ก็เลยบอกว่ามาบอกเคล็ดลับว่าเฮ้ยเราควรจะทำอะไรยังไงบ้างอ่ะเรามาเริ่มกันเลยข้อที่หนึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะโอเค อันดับแรกนะ สมมุติว่าเราแบบเจอคนคนนี้ในแอปละกันเนาะก็แบบว่าคุยคุยกันไปก่อน แล้วก็แบบอ่ะโอเครู้แล้วว่าจะแบบว่าจุดประสงค์ก็คือจะเป็นนัดแบบเย่ๆกันอะไรแบบนี้ เราสามารถแบบคือคุณแม่จะแบบว่าก็จะชอบแบบไปตามดูชื่อใช่ไหมตามในแบบ ไอ จี เอยหรือใน Facebook เอยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเชื่อเหอะว่าคนที่แบบถ้าสมมติเขาเล่น tinder มีโปรไฟล์เอารูปตัวเองไปอยู่อ่ะเขาต้องอยู่ในแพลตฟอร์มไหนสักแพลตฟอร์มหนึ่งนั่นแหละเออก็ลองหาดูแต่ถ้าสมมุติว่ามันหาไม่ได้เขาใช้เป็นชื่อปลอมใน tinder หรืออะไรก็ตามแต่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จริงๆขอเขาได้นะเออเพราะเราคิดคิดดูนะเราจะพาคนคนหนึ่งอะมาที่บ้านเราใช่ปะเออหรือแบบไปนอนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราก็ควรจะแบบมีข้อมูลติดต่อของเขาหน่อยไหมคะเออก็จริงๆไม่ต้องกลัวนะคะเราก็สามารถขอเขาได้อืม โอเคข้อที่สองเวลานัดเจอกันอย่างเงี้ยควรจะนัดเจอกันที่ไหนคือส่วนมากผู้หญิงจะชอบคิดว่าเออไปบ้านของผู้ชายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นคุณแม่อะคุณแม่จะแบบแนะนำว่าให้ผู้ชายอะมาที่บ้านของเราเพราะอะไรรู้ไหมอย่างน้อยหนึ่งมันเป็นเอ่อ comfort zone หรือเรารู้ว่าที่แห่งเนี้ยมันแบบมันไม่อันตรายอะอะถ้าสมมติว่าเราไปแบบคอนโดผู้ชายใช่ปะแล้วขึ้นไปข้างบนแล้วแบบแม่งมีเพื่อนอีกห้าคนอะไรเงี้ยคุณจะทำยังไงดังนั้นนะคะนัดมาที่สถานที่ของเราน่าจะดีกว่าหรือว่านัดไปโรงแรมแล้วไปโรงแรมก็ได้เออแล้วไปโรงแรมก็คิดว่าเราแบบเออแบบหาโรงแรมที่มันเป็นโรงแรมโอเคโอเคอ่ะเออแล้วก็อาจจะแบบหารค่าห้องกันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อย่าไปในสถานที่ที่เป็นแบบของเขาเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราต้องเจออะไรถูกไหมเพราะว่าแบบคนเรามันรู้หน้าไม่รู้ใจอืม ทีนี้ข้อสามนะคะเวลานัดเจอเนี่ยเราต้องนัดเจอกันข้างล่างก่อนถูกไหมนัดเจอกันที่แบบคอนโดข้างล่างเออที่ล็อบบี้คอนโด สมมุติว่าตอนนั้นนะหนูเห็นหน้าแล้วหนูรู้สึกว่าหนูไม่ถูกใจแบบเฮ้ยมึงไม่ตรงปกคือแบบไม่ใช่อย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวคุณแม่แม่เป็นคนตรงๆใช่ไหมคือคุณแม่ก็คือบอกเลยว่า หรือแบบบอกไปเลยว่าเออเราว่าแบบนี่อาจจะไม่ใช่แบบสไตล์ของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณแม่ก็คือจะออกค่า Grab ค่าแท็กซี่ให้ให้เขากลับบ้านคือคุณแม่เชื่อว่าหนึ่งสิ่งที่แบบเราควรมีเนอะก็คือความ empathy หรือว่าความเห็นอกเห็นใจอะไรเงี้ยคือเขาก็คืออุตส่าห์มาใช่ไหมแต่ว่า เราก็ต้องมีความเห็นอกเห็นใจให้กับตัวเราเองด้วย เพราะว่าเราก็คงไม่อยากที่จะเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอะแบบไปแบบ เขาเรียกว่าไงอะมันมันจะมีคำศัพท์ที่เรียกว่าแบบว่า pretty fuck แบบว่าแบบเออทำเพราะสงสารอะไรเงี้ย คือไม่ต้องนะคะ สงสารตัวเองก่อนหนึ่งกลุ่ม ดังนั้นถ้าเขาไม่ตรงปกอย่างที่เราเห็นที่ล็อบบี้นะคะ ก็เรียกให้เขาเรียก Grab กลับ เรียก Grab ให้เขาจ่ายเงินให้เขาได้เลย หรือถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าไม่ได้แบบ กล้าที่จะบอกอย่างเงี้ย คุณแม่ก็ให้หาข้ออ้างค่ะ ข้ออ้างสุดฮิตของคุณแม่ก็คือ เฮ้ยโทษทีคือแบบเดี๋ยวพ่อเราจะมาอะไรเงี้ย อยู่ดีพ่อก็จะมาหา อยู่ดีพี่ชายจะมาหา แบบว่าเพื่อนแบบต้องไปโรงพยาบาล แบบว่าเพื่อนแบบกินยาฆ่าตัวตายหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็คือหาข้ออ้าง เพื่อที่จะไม่ให้เขาขึ้นไปข้างบน เพราะว่าถ้าเขาขึ้นไปข้างบนแล้วอะ เอากลับลงมาข้างล่างอะยาก ถ้าสมมติว่าถ้าเจอกรณีไหนเนาะที่แบบว่าผู้ชายแบบตื้อมากว่าเฮ้ยยังไงเรามาถึงแล้วขอขึ้นไปกินน้ำหน่อยหรืออะไรแบบเนี้ย คุณแม่อยากจะให้เรานะคะ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง ว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าแบบเราไม่โอเคกับคนคนนี้อะไรเงี้ยอย่ากลัวที่จะปฏิเสธ อย่ากลัวที่จะ say no เพราะว่านั่นคือสิทธิของเราที่จะปฏิเสธได้ นะ แล้วก็ในกรณีนะคะที่หุยขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ยตรงปกมาก คือแบบคนนี้แหละโอปป้าหรือว่าแบบเป็นเหมือนแบบฝรั่งที่ฉันใฝ่ฝันเป็นสาวญี่ปุ่นสาวเกาหลีที่แบบเออตรงปกอะไรอย่างเงี้ย พอขึ้นมาบนห้องแล้วนะคะ เราก็ควรจะบอกเขาไปเลยว่าแบบ setting time หรือว่าแบบบอกเวลาไปเลยว่าเออสมมตินะตอนเนี้ยเป็นเวลา let's say สองทุ่มใช่ไหมก็บอกไปเลยว่าเออเดี๋ยวเราจะเข้านอนตอนประมาณแบบเออประมาณสักห้าทุ่มนะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีแบบประชุมตอนเช้า หรือแบบพรุ่งนี้มีเรียนคาบเช้าอะไรเงี้ยก็คือสื่อสาร message ไปเลยว่าแบบเธอจะมานอนค้างที่นี่ไม่ได้ แล้วก็สักแบบ สองสาม ชั่วโมงคือเธอก็คือต้องกลับแล้ว เออ มันจะเป็นเพราะว่าคือ เจอกันครั้งแรกอะไม่อยากให้ใครคุณแม่ไม่ encourage ให้แบบมานอนอะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนอน get ปะเขาอาจจะเอายามามอมยาเราไม่ว่า <laughs> ไม่ว่าจะเป็นในบ้านเราก็ได้ ขนของเราไปแล้วเอ่ยก็ได้ มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่มันสามารถจะเกิดขึ้นได้ถูกไหม ดังนั้นก็ ดูเขาเรียกว่าไงอะแบบ set แบบหมายถึงว่า set boundary แล้วก็ดูเวลาให้ดีว่าบอกไปเลยว่าเวลาไหนที่เราอยากจะให้เขากลับบ้าน คุณแม่ว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่ดีมาก ๆ นะ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต่อไปก็คือ คนส่วนใหญ่อะผู้หญิงส่วนใหญ่ละกันนะชอบคิดว่า เอ้ยเนี่ยแบบเฮ้ยโทรเรียกผู้ชายมา whatever อะไรเงี้ย เราแบบอยากจะแบบเมาเมานิดนึง ให้รู้สึกกลุ่มกลุ่มจะได้มีความกล้า no ค่ะ no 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 you จะต้องมีสตินะคะ อย่ากินเหล้าในการนัดเจเจครั้งแรกเด็ดขาด เพราะถ้า you ไม่มีสติอะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แม้เป็นในพื้นที่ของเรา แบบอันนี้ประสบการณ์แบบว่าเพื่อนของคุณแม่เลยนะ คือแบบว่าแบบเออผู้ชายแม่งเอาแบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบยาจีอะใส่เข้าไปใช่ป่ะ แล้วก็แบบเพื่อนก็แบบว่าสลบไปเลยเว้ยเขาบอกว่ายาจีมันแบบไม่คล้ายน้ำเปล่าอะไรเงี้ย เออ มันหรือมันมันมันมีอีกชื่อนึงว่ายาเสียสาว ก็สลบไปเลยแล้วเพื่อนแม่งก็แบบโดนขโมยโทรศัพท์โดนขโมยของอะไรเงี้ยไปอะคือแบบเฮ้ยนี่คือขนาดในบ้านของตัวเองในคอนโดของตัวเองโดนแบบเนี้ยนะเออก็คือต้องให้ระมัดระวังตัวเองอย่าเมาแล้วก็แบบพยายามดูแก้วนงแก้วน้ำอะไรอย่างนี้ อีกเคสหนึ่งนะคะที่ลูกสาวเจอจริงๆจากประสบการณ์ก็คือโดนผู้ชายถ่ายคลิป <laughs> ดังนั้นสมมติว่าถ้านัดมาที่บริเวณของเรามาที่บ้านของเราแล้วอะไรเงี้ยจริงๆเราก็บอกว่าเฮ้ยแบบเออแบบ ดูว่ามือถือเขาอยู่ตรงไหนอะเออหรือก็บอกให้เขาเอามือถือมาวางก็ได้คือจริงมันพูดได้แล้วบอกไปเลยว่าเฮ้ยแบบเออเพื่อนเราไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้มาเรารู้สึกไม่สบายใจอะไรเงี้ยก็ให้เขาเอามือถือมาวางเพื่อที่ว่าเราจะได้ป้องกันตัวเองนะไม่ให้ในการโดนถ่ายคลิปอันนี้นะคะคุณแม่เตือนแล้วนะคะไม่ใช่แบบโอ๊ยโดนถ่ายคลิปแล้วเอาไปลงแบบเออเว็บนู้นเว็บนี้นะก็ไม่ได้นะคะลูกสาวจะต้องปกป้องตัวเองนะทีนี้ข้อต่อมาเนี่ย เป็นข้อที่คุณแม่จะย้ำเสมอในเรื่องของ safety first หรือว่าการป้องกัน ให้จำไว้เลยว่าถ้าสมมติว่าอยากเป็นผู้หญิงแล้วผู้ชายบอกว่าเฮ้ยยังไงเราก็แบบแตกข้างนอกแน่นอนอะไรเงี้ยแบบเออไม่ต้องห่วงหรอกบลาบลาบลาอย่าไปเชื่อเด็ดขาดคือถ้าสมมติแบบแม่งแตกข้างในแล้วคนท้องมันคือเราไงสุดท้ายคือคนที่ต้องมานั่งกลุ้มใจหลังจากเนี้ยมันไม่ใช่เขามันคือเป็นเราถูกไหมเราต้องแบบรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคุณแม่บอกเลยว่า safety first คือยูพกถุงยางเก็บไว้เลยค่ะเอามีตั้งแต่ทุกไซส์ สี่สิบเก้า ห้าสิบสอง ห้าสิบหก เตรียมเอาไว้เลยนะแล้วก็สำหรับตัวผู้ชายเช่นเดียวกันเหมือนกันตัวผู้ชายเนี่ยต้องระวังนะเพราะว่าเฮ้ยมันมีแบบโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่แบบเยอะเนาะที่ผู้ชายสามารถเป็นได้อะไรเงี้ยซิฟิลิสเอย มันมันมันแบบเขาเรียกว่าผู้หญิงอาจจะเป็นพาหะก็ได้ get ปะเออแล้วเราก็แบบไม่ได้ป้องกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเกิดเกิดแบบอันตรายกับเราได้ดังนั้นนะคะการใช้ถุงยางเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเออแล้วก็ถ้าผู้หญิงคนไหนแบบกินยาคุมด้วยก็คุณแม่ก็ว่ายิ่งดีนะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะคุณแม่อยากจะเน้นมากๆว่า you stand for your own right หรือว่าเราเขาเรียกว่าไงอะยืนยันในสิทธิของเราคือถ้าสมมติว่าเรามาเจอคนคนนี้เราก็รู้สึกว่าเออแบบเห็นหน้าแล้วเคมีมันไม่ใช่มันไม่มี flexibility หรือที่เรียกว่าแบบโอ๊ยเจอแล้วแบบหุยฉันอยากคนคนคนนี้มากอะไรเงี้ยอย่าไปสงสารให้สงสารตัวเอง แล้วก็เคารพตัวเองด้วยการที่ว่าเออก็มันไม่ตรงกับสิ่งที่ฉันต้องการฉันก็จะไม่เอานะคะแล้วเราก็จะได้เป็นคนที่ happy นัดเยแบบตรงปกอุ๊ยพูดไม่ได้ดีกว่าเราจะได้เป็นคนที่ happy นะคะนัดเยเยยังไงถ้าไม่ตรงปกควรจะต้องทำยังไงตรงปกแล้วจะต้องทำยังไงอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะสำหรับ episode นี้คุณแม่ขอลาไปก่อนแล้วก็ Merry Christmas กับ Happy New Year ค่ะทุกคนบ๊ายบาย